แป๊ะมันนี่
ว่าไงครับ
เขาบอกไม่มีนักร้องตูไปจัดการมา
ได้ค่ะพี่แป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทร cancel งานอื่นเลยเพื่อเพื่อฟรีแล้วจะทำได้ค่ะ
แต่ว่าแพรรีบมาให้ถึงภายในครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว แต่หนูขอแบบ rate เพิ่มอะไรอย่างงี้ได้ไหมเอ่ยสักแบบเพลงละหมื่นอะไรเงี้ยโอเคไหมเอ่ย
Oh my god I love it ท่านผู้ชมคะเตรียมรับแรงกระแทกทิ่มตาแตกกันได้เลยเมื่อคุณชูชัยค่ะโดดมาเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ของช่องชูชัยยูนิเวิร์สที่ทิ่มแทงใจแรงแบบรัวๆแซงยูทูบเบอร์คนอื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องยกให้เลยค่ะสำหรับคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศเจ้าแม่เพชรหมื่นล้านยังคงเฮงปังปัวๆตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้าแม่เพชรหมื่นล้านอย่างคุณชูชัยชัยฤทธิเลิศทั้งงานไลฟ์ขายเพชรออนไลน์นะคะของดีมีคุณภาพของแท้อย่างแน่นอนส่วนงานโรงแรมหรูอย่างชูชัยบุรีศรีอัมพวาใกล้ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยก็มีคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติแห่แหนกันไปพักไปเที่ยวกันเยอะตลอดเลยนะคะล่าสุดคุณชูชัยได้ไปกินหรูพักแพงนะคะที่โรงแรมมิวส์ค่ะซึ่งเป็นโรงแรมชื่อดังนะคะในตอนที่ชื่อว่า MUSEHOTELBANGKOK LIFECHURY อี พี ที่สามมีหลายช่วงนะคะที่ชวนเหวอชวนอึ้งท่านผู้ชมตั้งแต่จ้างด่วนให้นักร้องสาวโอเปร่าเสียงแจ่มนะคะรีบมาร้องเพลงด่วนๆถึงห้องนอนหรูเปหนักเพลงละ หนึ่งหมื่น นะคะร้องไปหลายเพลงจ่ายไม่อั้นแบบสวยๆเชิดๆค่ะ
ที่นี่ได้ยินว่ามีนักร้องร้องอ่ะเนาะพี่ชอบมากจะมาฟังเนี่ยแต่วันนี้มาร้องกี่โมง
ค่ะ อ๋อวันนี้เราไม่มีค่ะ
อ้าว
ขอโทษด้วยนะคะ
จริงเหรอแล้วปกติมาวันอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ เอ่อนักกีตาร์ค่ะเป็นคนอิตาเลียนค่ะจะเป็นสไตล์อิตาเลียนในวันเสาร์ค่ะ
อ๋อ แต่พี่อยากฟังคนร้องแป๊ะมันนี่
ว่าไงครับ
เขาบอกไม่มีนักร้องตูไปจัดการมาเอามาให้ได้เลย
มันมันด่วนไปไหมครับมันมันน่าจะไม่ได้ไหมเป๋
ต้องได้อย่างเดียว
เจ้านายบอกว่าจะเอานักร้องโอเปร่าให้ได้ใครอ่ะเอาใครดีอ่ะนักร้องโอเปร่าจะเอาตอนนี้ด้วยอ่ะ
I love this hotel.
อ๋อนึกออกแล้วเดี๋ยวโทรเช็คก่อน
บริการดีมาก
เฮ้ยคนแรกไม่รับอ่ะใครวะคิดซี่แป๊ะลองโทรคนนี้ดูไม่รับโทรศัพท์เลยอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แป๊ะ
ฮัลโหลน้องแพรหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่แป๊ะ
น้องแพรน้องแพร
สวัสดีค่ะ
น้องแพรตอนนี้น้องแพรอยู่ไหนลูกพี่มีธุระด่วนมากอยากให้น้องแพรช่วยหน่อยพอดีว่าคุณชูชัยเนี่ยเขามาพักผ่อนที่โรงแรมมิวส์โฮเทลจำได้ไหมที่หนูเคยมาร้องเพลงอ่ะลูก
จำได้ค่ะพี่แป๊ะ
เออแล้วคราวเนี้ยตอนเนี้ยเขาอยากให้มาร้องเพลงให้เขาฟังซึ่งจริงๆแล้วอ่ะที่โรงแรมอ่ะเขาจะมีนักร้องแต่ว่าวันนี้เขาไม่มีหนูช่วยมาร้องเพลงให้หน่อยได้ไหมคือร้องให้เขาฟังคนเดียวเลยอ่ะ
เออ ได้ค่ะพี่แป๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโทร cancel งานอื่นเลยเพื่อเพื่อปีแล้วแพรทำได้ค่ะ
แต่ว่าแพรรีบมาให้ถึงภายในครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
ช่วยช่วยพี่หน่อยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวแพรรีบไปได้เลยค่ะ
มามาให้ทันนะลูกนะ
พี่แป๊ะให้หนูร้องกี่เพลงอะค่ะพี่
พี่ยังไม่แน่ใจเลยอ่ะไม่รู้ว่าคุณชัยเขาจะแบบให้ร้องเรื่อยๆหรือยังไงอ่ะทำไมหนูมีหนูหนูติดตรงไหนไม่ลูก
แต่หนูขอแบบ rate เพิ่มอะไรอย่างงี้ได้ไหมเอ่ย
คือขอยังไงคือหมายถึงว่าขอเพิ่มจากปกติเหรอลูก
ใช่ค่ะพี่แป๊ะสักแบบเพลงละหมื่นอะไรเงี้ยโอเคไหมเอ่ย
เพลงละหมื่น
ค่ะ
อ่ะหนูมาเลยหนูรีบมาเลยนะมาถึงปุ๊บรีบโทรหาพี่เลยแล้วเดี๋ยวพี่ให้
โอเคค่ะได้ค่ะดี
แล้วเดี๋ยวพี่ให้เลขารีบวิ่งไปรับที่หน้าโรงแรมเลยวินมอไซค์มาเลยลูก
โอเคค่ะเจอกันค่ะพี่แป๊ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะลูกจ้ะ รอดแล้ว ในที่สุดเราก็ปิดจ็อบนี้ได้ อะไรที่เราคิดว่าได้มันต้องได้แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ได้อะมันก็จะไม่ได้เลย
Okay.
สรุปคุณแม่เราฟังเพลง
ซึ่งตอนใหม่ล่าสุดนะคะ MUSEHOTELBANGKOK LIFECHURY อี พี ที่สามเนี่ยจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่ามีหนุ่มหล่อมาร่วมโต๊ะด้วยแต่ก็แปลกนะคะท่านผู้ชมไม่ค่อยจะพูดอะไรเลยมีแต่กระดกไวน์รัวๆสองสืบไม่นานค่ะท่านผู้ชมค่ะที่แท้ก็เป็นอาจารย์ไว้หมอดูโอป้าถาวโรจน์หรูเกียรติชัยนะคะหมอดูสุดหล่อที่มาแรงแล้วก็หุ่น firm ฟิตสุดๆเลยนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยคล้ายกับซูเปอร์สตาร์ฮอตหลายคนค่ะที่ดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาทิพย์นะคะก็ได้มาร่วม drink ไวน์เก๋ๆฟังโอเปร่าจนดึกดื่นส่วนจะร่วมนอนพักกับคุณชูชัยด้วยหรือไม่นั้นหรือจะแยกกันไปก่อนก็ไม่กล้าจะเดาไม่กล้าจะคิดลึกเลยเลยค่ะและแน่นอนนะคะว่ายังมีเรื่องให้โอ้โหไม่ไหวจะบรรยายหมดนะคะต้องรีบคลิกไปดูกันเองแล้วละค่ะอย่าพลาดเสวยสุขให้โลกจำกินเที่ยวอยู่หรูแพงเวอร์ให้สะใจแบบ luxury ต้องติดตามชีวิตสุดอึ้งตะลึงสุดๆนะคะเกินคาดคิดทุกวินาทีรีบกดติดตามด่วนนะคะทางช่อง YouTube ชูชัย Universe LIFECHURY ค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ